วันนี้ผมจะพาเข้าครัวกับแม่วามาทำแกงเผ็ดฟักทองใส่ไก่ และเห็ดนางรมหลวงกันครับ แกงถ้วยนี้ของแม่หอมพริกแกงขึ้นจมูก หวานละมุนจากฟักทอง เผ็ดแบบนุ่มๆไม่จี๊ดเกินไป กะทิมันหอมกลมกล่อม ราดข้าวสวยร้อนๆแล้วจานเดียวไม่พอแน่นอนครับ สวัสดีครับ และนี่คือ Aroi Dee Kim Wa จากครัวแม่วา ถึงโต๊ะอาหารคุณ เราเริ่มจากฟักทองกันก่อน เราจะใช้ฟักทองแก่ครับ หั่นฟักทองเป็นชิ้นๆก่อนแล้วหั่นครึ่ง จากนั้นใช้ช้อนขูดไส้กับเม็ดฟักทองออกจนเกลี้ยง ฟักทองแก่เปลือกจะค่อนข้างแข็ง ค่อยๆใช้มีดเฉือนเปลือกทีละนิดทีละนิด ระวังมือด้วยนะครับ วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบง่ายๆที่หาได้ไม่ยากเลยครับ ฟักทองหั่นชิ้นหนา สะโพกไก่หั่นพอดีคำ เห็ดนางรมหลวง ใบโหระพา พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ น้ำปลา เกลือ หัวกะทิ หางกะทิ ส่วนเครื่องแกงพิเศษตรงที่แม่วาโขลกเองเลยครับ ส่วนผสมเครื่องแกง รากผักชี ข่าแก่หั่นแว่น ตะไคร้ซอย ผิวมะกรูด หอมแดง กระเทียมไทย พริกแห้งเม็ดใหญ่ เม็ดเล็ก และพริกขี้หนูสวน กะปิเล็กน้อย เกลือป่น เริ่มโขลกกันเลยครับ
พริกแห้งนะแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็
พริกแห้งเม็ดใหญ่ที่แช่น้ำจนนิ่ม
บีบบีบใส่ครก
เกลือป่น
ใส่พริกแล้วก็ใส่เกลือโขลกมะกรูด
ผิวมะกรูด รากผักชี ข่าแก่
แล้วก็ใส่ตะไคร้
ตะไคร้ซอย กระเทียมไทย
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูสวน สูตรนี้รสชาติจะออกเผ็ดนิดหนึ่งนะครับ ใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกแห้งเม็ดเล็ก และพริกขี้หนูสวนลงไปนะ ก็จะเป็นสูตรน้ำพริกแกงแดงแบบดั้งเดิมครับ หอมแดง โขลกกันไปเรื่อยๆกลิ่นจะเริ่มลอยขึ้นมา นี่แหละครับเสน่ห์ของพริกแกงโขลกสดจากคุณแม่
เอาอย่างนี้ ไม่แต่ละตัว
โขลกต่อไปจนละเอียด โขลกให้เข้ากัน ใช้ครกหินใบเก่าอายุไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีที่ยายชิดซื้อมาฝากจากอุตรดิตถ์ครับ
ละเอียดแล้วใส่ใส่กะปิ
กะปิเล็กน้อย
ได้ ใส่
มาถึงช่วงที่ผมชอบมากที่สุดแล้วครับ
หัวกะทิลงไป
ผัดพริกแกงกับหัวกะทิ เปิดไฟกลางๆ ใส่หัวกะทิลงไป
ตรงไหนให้เข้ามา
เคี่ยวพอเริ่มแตกมัน แล้วใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ลงไปผัด
แล้วใส่กะทิไป ใส่น้ำล้างครก
เติมน้ำล้างครกนิดหนึ่ง ผัดต่อไปจนพริกแกงหอม กลิ่นที่ลอยขึ้นมาตอนนี้มันหอมแบบที่จำได้ไม่ลืมเลยครับ กลิ่นหอมถึงใจเลยครับ ผัดจนพริกแกงหอมได้ที่ แล้วใส่ไก่ลงไปผัดให้ตึงตัว
พริกหอมนะคะใส่ไก่
ความนุ่มของไก่จะมาจากเจลาตินในเนื้อไก่ครับ พอเคี่ยวไปสักพัก จะละลายออกมาทำให้ไก่นุ่มแบบละลายในปาก ใส่น้ำปลา เมื่อน้ำปลาโดนกระทะร้อนๆกลิ่นก็จะหอมมากครับ แล้วเติมหัวกะทิอีกนิด ผัดให้เข้าเนื้อ ใส่หางกะทิลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าให้ท่วมส่วนผสม ปรุงรสด้วยน้ำเปล่าอีกครั้ง
อันนี้ยังไม่เสร็จเลย ไหนว่าเจอมันใส่ แล้วก็ใส่ฟักทองแล้ว
พอเดือดใส่ฟักทองลงไปเลยครับ เคล็ดลับเล็กๆคืออย่าคนบ่อย เพราะเนื้อฟักทองจะนิ่มจากแป้งธรรมชาติ ถ้าคนแรงๆจะเละได้ เราไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะครับ ฟักทองเองก็มีความหวานในตัวอยู่แล้ว พอสุก กลิ่นหอมกับรสหวานจะชัดขึ้นเองเลยครับ ฟักทองเริ่มนุ่มแล้ว ใส่เห็ดนางรมหลวงลงไป
แล้วใส่เห็ด
อย่ารีบใส่ตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะกลิ่นเห็ดจะไปกลบกลิ่นเครื่องแกงหมด ใส่ที่หลังก็ยังนุ่มอยู่เพราะเห็ดสุกง่ายครับ จากนั้นตามด้วยหัวกะทิที่เหลือ พริกชี้ฟ้าแดง ใบโหระพา
ใส่เร็วๆนะเดี๋ยวโหระพาเละ ไหม ยัง พอไหมคะ เร็วๆ
ชิมรสให้พอดี เค็มนิดหวานปลาย หอมกะทิและเครื่องแกง แล้วปิดไฟทันทีครับ ตักใส่ชามเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆครับ แกงเผ็ดฟักทองของแม่วา หอมมันกลมกล่อม รสหวานจากฟักทองธรรมชาติ ความมันจากกะทิ เนื้อไก่นุ่มๆ เห็ดฉ่ำ หอมกลิ่นโหระพา สีสวยน่าทาน เหลืองของฟักทอง เขียวของโหระพา แดงของพริกชี้ฟ้า ถ้วยนี้ทั้งอร่อยทั้งอบอุ่นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสูตรอร่อยๆจากแม่วา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ติดตามแม่วาไว้ เดี๋ยวมีของอร่อยมาฝากอีกนะ